เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord โฉมงูเห่า รถสวยๆเลยครับตัวท็อปปี สองพันหนึ่ง เครื่อง สองจุดสาม Vtec ครับเกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยมีม่านหลังด้วยครับ ครบครบคุ้มๆเลยนะครับเบาะหนัง Abs Airbag มีให้ครบๆครับอดีตรถหรูราคาเป็นล้านนะครับ คันนี้ปัจจุบัน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ราคาย่อมเยาวกว่าหน้าตลาดนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีรถสภาพดีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆก็ฝากกดถูกใจเอาไว้ด้วย คันนี้สำหรับท่านที่หารถสภาพดีไว้ใช้งานครับคันนี้เราดูลองพิจารณาได้ครับราคาสมเหตุสมผลนะครับ ถือว่าไม่แพงเลยนะครับเป็นตัวท็อปเบาะปรับไฟฟ้ามีม่านหลัง เครื่อง สองจุดสาม Vtec เกียร์ออโต้นะครับ รถสวยไม่เคยเฉี่ยวชนครับ ไม่เคยแก๊สรถขับดีแอร์หนาว พิกัดดูรถอยู่เส้นกาญจนานะครับขาเข้าบางแค ภาษีหกสามนะครับหกสามก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับ ของเครื่องตะเข็บซ้ายขวาซอกหลืบเดิมๆครับไม่มีรอยชนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในยังโอเคอยู่นะครับเบาะหนัง เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แผงประตู ลายเดียวกันเข้าชุดครับ เกียร์ออโต้นะครับมีเครื่องเล่นเสียงสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ